แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียม
อ้าวตามนตื่นแล้วเหรอ
ครับ
เนี่ยกลับมาบ้านทั้งทีไปใส่บาตรด้วยกันไหมล่ะจะได้เป็นสิริมงคลกับชีวิต
ไม่ล่ะครับ ผมไม่อยากตักบาตรร่วมขัน กับใครบางคน
เดี๋ยวปีไปคอยพระที่หน้าบ้านนะคะ
อืม
ครับ
แม่ทำตัวเป็นเด็กๆไปได้จะไปจงเกลียดจงชังอะไรเด็กปีเขานักหนาฮะเราอะ
ก็มันจริงนี่ครับ สร้างเป็นคนใจบุญ ตักบาตรเอาหน้าซะมากกว่า ผมว่าอย่างไม่เนี่ยแหละครับ ทำบุญล้างบาปซะมากกว่าละมั้ง
โอ้ยตายแล้วเราเนี่ยช่างว่าจริงๆเลยนะพ่อคุณเอ้ย
คุณเจียน คุณเจียนคะ
อะไรล่ะ
คุณเจียนขา คุณเจียนคะ
อะไรฉันอยู่นี่จะไปไหน
ว้าย เรียกเพลินไปหน่อย ค่ะเออคือ
ทำไมเรานี่มันหมื่นทะลึ่งจริงๆเลยนะมีอะไรยะ
คุณหญิงค่ะ
ทำไม
คุณหญิงค่ะ คุณเจียนขาคุณหญิงท่านตื่นแล้วค่ะ ให้หาคุณเจียนอยู่ข้างบนนี่ค่ะ
อ่ะแล้วกันโอ้ไปงั้นตะมนไปใส่บาตรแทนป้าก่อนแล้วกันไป
ป้าเจียนครับ
เอามาที่เร็วๆ
ป้าเจียน ผมไม่อยากใส่นี่ครับ ป้าเจียนครับ
อุ๊ย คุณป้าเจียนล่ะคะ
ขึ้นไปหาคุณแม่ข้างบน ฉันยังต้องมาใส่บาตรแทนอยู่นี่ไง
อย่าพูดเหมือนไม่เต็มใจสิคะ จะไม่ได้บุญ
นี่เธอว่าฉันเหรอ ฮะ
พระมาแล้วค่ะ คุณมนต์อธิษฐานเสียสิคะ
ได้ เจ้าพระคุณ ขอให้ผมได้เจอกับวิยดา ตัวจริงเสียงจริง เร็วๆด้วยเถอะนะครับสาธุ ฉันอธิษฐานเสร็จแล้ว ตาเธอ
สิ่งใดที่คุณมนต์ปรารถนา ขอให้สมหวังทุกประการด้วยเทอญ
นี่ ประชดฉันใช่ไหม ฮะ
พระมาแล้วครับ
อ๋อ
ดอกไม้ค่ะ
อายุวัณโณสุขังพลัง ขอให้เจริญเจริญครองเรือนเหมือนกัลยาณมิตรแท้นะโยม
เดี๋ยวก่อนปิยฉัตร จะรีบไปไหนแล้ว ขอบใจมากนะ ที่อุตส่าห์อธิษฐานเผื่อฉัน แต่ถ้าเธอ ต้องการให้ฉันสมหวังจริงๆเนี่ย ทำไม ทำไมไม่ตามวิลงมาให้ฉันล่ะ
ดิฉันเป็นแค่คนใช้ ไม่มีสิทธิ์ไปสั่งคุณวิหรอกค่ะ คุณมนเป็นคู่มั่นคู่หมาย ทำไมไม่ไปตามคุณวิลงมาเองล่ะคะ
นี่ปิยฉัตร ไม่ต้องมาท้าฉันหรอก
ดิฉันไม่ได้ท้าค่ะ ถ้าคุณมนอยากให้คุณวิลงมา คุณมนก็ไปตามคุณวิเองสิคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันเนี่ย ทำแน่
แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร ก็แค่เงาอันเลือนราง